กราบสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับเกมเกอิชากับทุน300 บาทมาดูกันว่าใครของจริงของแท้กว่ากันว่าแล้วก็ไปกันเลยเกอิชาครับผม
ようこそお客様。
โย ซาโก
お待ちしておりました。
ซาสกเมโกโต มันพูดว่าอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ようこそお客様。
มาดู
お待ちしておりました。
มาเริ่มที่เบ็ด5เลยกัน สวย ดอกแรกเฉย สวยงามตามท้องเรื่อง แตกดีๆแตกโดนๆนะขอให้แตกดีแตกโดนๆนะ สวยครับมาเรื่อยๆมาเรียงๆมาเรื่อยๆมาเรียงๆใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ สวย JK ไหมโอ้โหเฮ้ยสวยนะ K ไหม
よくここまで。
มีคูณอยู่ยังมีคูณอยู่เรื่อยๆครับ การเล่นเกมเราต้องใจเย็นๆนะครับผมอย่าไปรีบร้อนอะไรกับมันมากมายนะครับผมมา สวยดอกนี้ ดอกนี้มาอีก อุ้ยสวยนะ รองเท้าเหรอ สวยครับ เปี้ยง A Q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  ไหม สวยนะ เฮ้ยไหล โอ้โหไหลจัด โอ้โห
さすがだわ。
โอ้โหไหลอย่างนี้สนใจเว็บจอห์นนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์นะจ๊ะกดเข้ามาโดนเข้ามาตามได้นะจ๊ะที่เว็บจอห์นนี่เกมครับผ
私の刃を恐れよ。
มแตก700 บาทเลยนะน้อง ไม่ใช่เล่นเลยไม่ใช่นั่นนะไม่ใช่ขี้ๆนะน้องไอ้เหี้ย สวย โอ้แตกอย่างนี้ โคตรโหด ซื้อแม่งเลยไหม ซื้อเบ็ด10เลยครับผมเราซื้อเบ็ด10เลย แตกอย่างนี้แล้วต้องตำไปแล้ว เปิดหัวไปก่อนเลย เฮ้ยทำไปเล่นนะเสียงเฉิดฉายนะ
この瞬間を
ใครสนใจเว็บจอห์นนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะจ๊ะกดลิงก์เข้ามาดูเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอห์นนี่เกมนะครับ
大切にしましょう。
โอ้โห มาดีหน่อยมาดีหน่อย โอ้โห7โอ้โหมันจะเงียบเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไม่มาเลยเหรอ เอาดีๆ มึงเอาดีๆหน่อยมึงเอาดีๆหน่อยเพื่อน โอ้โห เอาล่มไปไหนวะ
<laughs> お見それしました。
ขอบึ้มบั้ม ขอบึ้มบั้ม ขอบึ้มบั้มได้ไหม ขอบึ้มบั้มได้ไหม ขอเดือดเดือด ขอเดือดเดือดได้ไหมล่ะ โอ้โห แม่งเอ้ย มาช้า
才能があります。
มาช้าแต่มานะ ใครสนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะจ๊ะกดลิงก์เข้ามาดูเข้ามาตำที่เว็บจอนนี่เกมได้นะจ๊ะ
任務はすべて
ตอนนี้มีโปร25 ฝาก 25รับ100
感情は無用。
100รับ250รับ100สำหรับสมาชิกใหม่สมัครเข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมครับผม
素晴らしい。
ซูบาราชิโอ้โหแตกดีขนาดนี้ โอ
任務完璧だわ。
้ เดือดจัด ใครสนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะ โอ้โหเพิ่ม
ようこそお客様。
bet เลยกูเพิ่ม bet เลยกูเพิ่ม bet เลย
お待ちしておりました。
ใจถึงพึ่งได้ครับผม เดือดจัด บอกเลยโคตรเดือด โคตรอันตรายครับผมใครสนใจอยากเล่นกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเข้ามาโดนเข้ามาตำเข้ามาเล่นกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกม A ไหม A ว่ะ เดือดว่ะ K ไหม เฮ้ย K Q Q ไหม Q Q เฮ้ย J ว่ะ Q เว้ยมาเรื่อยๆมาเรียงๆ Q มาต่อโคตรสวย ต่อด้วยล่ม Q รองเท้า เฮ้ยไหล เฮ้ยไหล ล่มไหม โอ้ เฮ้ย โอ้โห ใครสนใจเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาโดนเข้ามาตำได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกม สมาชิกใหม่ฝากตอนนี้ฝาก25 รับ100
私の刃を恐れるな。
100 รับ250รับ100สนใจสมัครเข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะแล้วยังมีโปรยอดเสียสูงสุดเลยนะครับผม
この満足感は最高だわ。
25% เข้ามาโดนเข้ามาตำกันได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมแตกอย่างนี้ 3,500 โอ้โห พระเจ้า โอ้โห แตกจริงครับผมแตกจริง โอเคครับผมใครสนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พบกันใหม่ไปก่อนเด้อครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บเจอกันจ้าแตกอย่างนี้ต้องมาตำกันแล้วเว็บจอนนี่เกมอ่ะ